เลิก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 กลับบ้านกลับบ้านทำงานไม่ได้แล้วเลิกเลิกเลิก ขอเชิญขอเห็นหน้าพี่เต้พี่ซีดีพี่ก้างกลางสนามหน่อยครับ
ตอนนี้แผนการเป็นยังไงครับพี่ต้องครับ
รบกวนนิดนึงกติกามีอยู่ว่า
ครับ
อะไรวะ
<laughs> กติกามีอยู่ว่ายังไงครับ
กติกามีอยู่ว่านักพากย์มองไม่เห็นอะไรเลย
ครับผมตอนนี้รบกวนสื่ออย่าเพิ่งบังนักพากย์นะฮะ และก็
รบกวนนิดนึงนะครับ
แฟนคลับอย่าลงสนามนะครับไม่งั้นเราปรับแพ้แน่ๆนะฮะ
มา สามหนุ่มครับสามหนุ่มกลางสนามเลยครับ
ครับผม
รบกวนฟังกติกาแป๊บหนึ่งนะครับทุกกองเชียร์ สามหนุ่มครับ
สามหนุ่มครับสามหนุ่มฟังทางนี้ฮะ
สามคนนี้นะครับจะเป็นตัวแทนของสามมูลนิธิ
ครับ
พี่ก้างจะเป็นตัวแทนของ มูลนิธิครอบครัวฐานผ่านศึก พี่เต้จะเป็นตัวแทนของวัดพระบาทน้ำพุ
ครับ ครับ
และพี่ซีดีจะเป็นตัวแทนของมูลนิธิบ้านเด็กบ้านเมตตานะครับ สามคนนี้จะช่วยกันหารายได้สมทบทุนเพื่อที่จะไปบริจาคให้กับมูลนิธิ ในสีที่ตัวเองดูแลอยู่ถ้าวันนี้สีแดงชนะ ทีมพี่ก้างชนะเงินทุกบาททุกสตางค์ในวันนี้ก็จะไปอยู่ที่ครอบครัวฐานผ่านศึก ถ้าพี่เต้ชนะสีขาวชนะก็จะไปอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุสีน้ำเงินชนะพี่ซีดีชนะก็จะไปอยู่ที่บ้านเมตตานะครับ เพราะฉะนั้นสามหนุ่มนี้จะเป็น3คนแรกที่จะทำเงินให้กับมูลนิธิของตัวเองด้วยการ ยิงลูกโทษคนละ5ลูก
พี่โต้งครับ พี่โต้งครับ
ครับ
คือผมไม่มั่นใจนะฮะว่าไอ้น้องคนเสื้อน้ำเงินเนี่ย ว่าเขาจะมาเตะฟุตบอลหรือจะมาเล่นกีฬาอะไรฮะ
<laughs>
ผมนึกว่าเป็นทาซานออกมานะครับผมวันนี้
เราถึงเราจะแต่งตัวไม่ครบนะฮะสีน้ำเงินถึงเราจะแต่งตัวไม่ครบแต่ว่าเรามาด้วยฝีมือนะครับขอโทษด้วยนะครับ
โอ้ย
เราไม่ได้เน้นแต่งตัวดีอะครับผม
ครับ
นี่ต้องดูสีขาวนี่นักกีฬาชัดๆขอเสียงหน่อยเร็ว
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
แต่ว่าสีที่ไหนสีน้ำเงินมีอะไรนะฝีมือสีขาวมีอะไรฮะ ไม่มีอะไรเลย สีแดงเน้นหน้าตาหล่ออย่างเดียวครับ
นี่เดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันว่าฉันมองไปมองมาพวกแกขึ้นปกฉันก็เกือบครบหมดทุกคนแล้วนี่ เหลือใคร เอาไว้โตเป็นหนุ่มก่อนนะลูกนะ เอาไว้หนูกล้าโชว์ก่อนนะลูก ปล่อยพวกแก่ๆเขาโชว์นำไปก่อน
นั่นไง
มาครับ โดยที่ผู้รักษาประตูที่จะเป็นคนป้องกันประตูจะเป็นผู้รักษาประตูรับเชิญจากทีมเมืองทองยูไนเต็ดครับ
ครับผม รับรองว่าเหนียวแน่ๆครับ
คนละ5 ลูกนะครับ เรายิงได้เรายิงฝั่งไหนครับเนี่ย เรายิงฝั่งนู้นครับเรายิงฝั่งด้านขวามือของผมนะครับ
ด้านขวามือของพิธีกรนะครับ
พวกหนุ่มๆ Men's Health หลบหน่อยลูก แล้วก็แกลงมากันทำไมวะ ไม่ใช่คิวแกซะหน่อย
<laughs>
เราจะเริ่มต้นจากพี่กัง ประเทศชาติเรานำด้วยแดงขาวน้ำเงินอีนี่
ครับผม
พี่เพิร์ด พี่เพิร์ดน่ารักจังเลย
ขอต้อนรับคุณดีเจพุฒนะครับนั่งตรงนี้เลยนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในการแต่งตัวในการออกกำลังกายนะครับ แต่งตัวดีมากครับ
ตอนนี้นักกีฬาฟิตซ้อมนะครับ ฟิตซ้อมท่าเตะอยู่นะครับผม
พร้อมแล้วเริ่มนะครับ
เราจะนำด้วยน้องกั้งนะครับผมสำหรับลูกแรกนี้นะฮะ
ฟังกรรมการนะครับฟังกรรมการ ลูกที่หนึ่ง
ว้าว
โดนสกัดไว้ได้นะครับสำหรับลูกที่หนึ่งนะครับ
ได้ไปแล้วครับ1แต้มฮะ
ได้ไปแล้วหนึ่ง
ตอนนี้
สองค่ะสองโอ้ยแค่หันไปคุยแป๊บเดียวเองสองแล้วเหรอ อะไรเนี่ย
ยิงไป3ได้2เม็ดแล้วฮะ โอ้โห วันนี้เราตั้งมาวินมากครับ
สีแดงลุ้นไว้นะลูกจะได้เงินหรือไม่ได้เงินอยู่ที่น้องกั้งนะ
ลูกสุดท้ายนะครับลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้ายครับ ยิงเข้าไปแล้วโอ้
สีแดงได้ไป3ครับ
ได้ 3 ลูกครับ
3นะฮะ
ตามไปด้วยสีขาวครับ
เอากองเชียร์สีขาวขอเสียงหน่อยเร็ ว เข้าไปแล้วครับสำหรับลูกแรก เรามีท่าเฉพาะตัวนะครับ
เป็นไรมากไหมอีเป้
สองลูกก็เข้าไปสองลูกนะครับตอนนี้ โอ้โหสีขาวนี่ฟิตมาดีจริงๆ <laughs>
วิ่งไปสนามหลวงเลยไหม
ไปแล้วเข้าแล้วลูกที่สามนะครับโอ้โห
Men's Health สีแดงทำไมดูยืนคอตกกันเป็นแถวๆขนาดนั้น คือเรื่องของเรื่องนี่คือสีแดงเขายังไม่ค่อยได้เงินไปทำบุญให้
โอ้
ทหารผ่านศึก
เข้าไปแล้วครับเอายังเหรอ
ยังค่ะ
โดนปัดได้ครับลูกนี้ มือประตูเซฟนะครับผม
จะบอกว่าผมคาดหวังกับมือประตูของ เมืองทองยูไนเต็ดมากครับ
สี่ลูก
สี่ลูกพี่เต้ทำไปสี่ ปิดท้ายด้วยน้องซีดี
ตามมาด้วยสีน้ำเงินนะครับ
สีน้ำเงินซีดีดูแลบ้านเมตตานะครับ
พอทาซานน้อยของเรา พอทาซานน้อยของเราเตรียมจะยิง ยิง โอ้โดนปัดไปได้นะครับผม
โอ้ย คุณน้องผู้หญิงที่ถ่ายรูปอยู่ ยังไงคะถึงขั้นจุกไหมฮะ ลูกที่สอง
ไปแล้วครับ ลูกที่สามเบาๆนะครับแต่ว่าเข้าไปแล้วนะครับผม
และจาก3คนนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็น3หนุ่มจากแพนคลินิกจะมายิงลูกโทษด้วยเช่นเดียวกัน
อ๋อติดเสานะครับผม ตอนนี้ทาซานของเรายิง3ได้1แล้วนะครับ
ครบยังครับ และเดี๋ยวพอจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ เริ่มการแข่งขันล็อตต่อไป ซึ่งก็จะเริ่มจากสีแดงก่อนเช่นเดียวกัน โอเคครับ พร้อมนะครับ รบกวนแฟนคลับเข้าประจำที่ของตัวเองเลยครับ เราจะทำการแข่งขันภาคต่อไปกันแล้ว
สรุปแล้วสีขาวยิงได้เยอะที่สุดใช่ไหมครับ
อุยตาย นักกีฬา Men's Health สีแดงลงสนามครับ และหัวหน้าทีมสีแดง ภายใต้การนำของไมนัสซันครีมกันแดด ฮั่นนิสริยะ
เอาเลยครับผม
พี่ฮั่นลงสนามครับ
ขอเรียนเชิญที่ท่านลงสนามครับ อะไรฮะ วันนี้ที่ท่านนะฮะตัดผมมาเพื่อมาเตะบอลโดยเฉพาะเลยนะครับ ดีไซน์มาเฉพาะการเตะบอลเลยฮะวันนี้
แมตช์แรกแต้มเท่าไหร่นะครับ สีแดง
แมตช์แรกนะครับบอกว่าโดนนำไป 2-0 ครับ
โดนนำไปนะครับผมแมตช์นี้เขาบอกว่าจะมาทวงคืน
จะมาทวงคืน อะไรครับ
ทวงคืน
ทวงคืนแต้มที่เสียไป
ใช่
นั่งตรงนั้นไม่ได้นะหนูถ่ายไม่ได้ ฮ่าฮ่ามันใกล้มาก